ริมไหนได้บ้าง
ผมจัดให้ทางโน้นทาง
โอเคมาเชิญครับ มาวันนี้มีหัวปีมานะ ใครเอาไหม ฮะมีหัวปีแล้วมันห้าวมันฮึดฮัดนะ พอจับปุ๊บแล้วมันขึ้นเลยมันเลือดร้อนเลยเนี่ย วันนี้ไปลาดตระเวนมายังครับพี่ ออกไปลาดตระเวนมาแล้วด้วย
แต่ วันนี้เป็นลาดตระเวนร่วม ไม่งดอาวุธ
อ๋อ ลาดตระเวนร่วมคือหมายความว่า
ร่วมทั้งเราและเขา
ต้องเจอวันนั้นเจอชุดนั้นไหม
เจอครับ
เจอชุดนั้นด้วย
แต่แค่บางคนมันไม่ครบเหมือน
มาไม่ครบแต่คนที่ถ่ายคลิปเราเจอไหมวันนี้
เจอครับเจอ
เจอ อ้าวแล้วยึกยักไหมมีอาการยึกยักไหมวันนี้
ไม่ครับ
ไม่มีเลย
ปกติ
น่ารักเลย
ครับ
ไม่เหมือนวันนั้นเลย
ไม่เหมือนครับ
โอ้เหมือนคนละคนเลยว่ะเฮ้ย มันวันนี้เขาก็เจอกันนะ วันนี้ติดหัวปีมาไหม ฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่ได้ติดครับงดอาวุธครับวันนี้
อ๋อ แต่ผมติดมางี้ได้ไหมหัวปีงี้ได้ไหม
อย่างนี้พอได้อยู่ครับ
พอได้ <laughs> พอมีแล้วมันฮึดฮัดว่ะ
เดี๋ยวเชิญทางขวาครับ ลง
ฮึดฮัด
ตรงนี้ก็ได้
มา อันนี้เนี่ยตรงนี้ก็ได้ร่มๆนี่มา โอเค อย่างแรก คือ ทราบข่าวแล้ว ไหนพี่แพรวไหนกล้องหน้าหน่อยสิ โอเค ทุกคนสัญญาณเสียงชัดนะ ชัดนะ โอเคมาข้างหลังมา
ทีมงาน
โอ้โหไอหัวปีนี้เหนียวนะ เหนียวเลยล่ะหนืดเลย วันนี้นะอย่างแรกคือคนน่ะเขา ฝั่งมาจากฝั่งนู้นก็ได้แพรวมันย้อนเหรอ ได้ไหม
ถ่ายอันนี้ก็ได้ครับเห็นตัวปราสาท
ย้อนนิดนึง นี่ตัวปราสาท อันนี้คือความภาคภูมิใจของที่นี่เลย
ครับ
ไม่ขึ้นอยู่ในหมุดนะ หาไม่เจอใน Google ไม่เจอนะ
ยังไม่ได้ขึ้นครับ
อ๋อยังไม่ขึ้น
ครับ
สวยมาก อันนี้คืออะไรอะพี่
ปราสาทโดนตวน
อ๋อเก่าแก่
หลายร้อยปี
โอ้หลายใช่ไหม วันนี้ผมมาผมประสาทเนี่ยผมมาเดี๋ยวผมจะไปดูทีหลังแต่ผมอยากรู้ก่อนคือคนก็อยากรู้ วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นเป็นการออกทำงาน ของกองร้อยครับ เพื่อจะจัดชุด ในการลาดตระเวน ซึ่งผมก็เตรียมชุดลาดตระเวนก็13 นาย นะครับโดยผมเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็จัดชุดรองวางประกันเพิ่มอีก1ชุดรองชุดหนุนอีก1ชุด แล้วเข้าประจำจุด ครับ พอเราได้เวลาแล้วก็เซต ตัวบุคคลว่าใครถืออาวุธอะไรให้มีความพร้อมตั้งแต่ปืนเล็กยันปืนนำหนุนของชุด นะครับซึ่งหัวปีเราก็มี
หัวปีเราก็มี
ครับ
วันนั้นนะผมเห็นไอ้ลุงคนนึงมันถือหัวปีมันยั่วน่าดูในคลิป
ใช่
นี่เหมือนมันยั่วเลยนะ ยั่วเต็มที่เลย
ใช่ ครับ พอเสร็จปุ๊บผมก็ได้เวลา ชุดหนุนชุดรองประกันเข้าที่เรียบร้อย พวกผมก็เริ่มเดินสตาร์ทจาก บกร้อยเดินไป ยังจุดที่เกิดปัญหาวันนั้นครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยพอไปเจอปกติเราเดินเส้นนี้ประจำไหม เราเดินเส้นนี้ประจำไหมปกติเราเดินทางไปลาดตระเวนเนี่ย
เดินประจำครับประจำ
เดินประจำแล้วมันไปเจอได้ไง อยู่เนี่ยไอ้ตรงนั้นอยู่ดีมันมาโผล่มาหาเราได้ไง
อาจจะเป็นเหตุการณ์ ตึงเครียดจากเหตุการณ์ทางบกทางโน้นแล้วลามมาทางนี้
อ๋อ
ซึ่งก่อนหน้านี้เดินได้ปกติครับ
เราก็เดินปกติของเราแบบนี้
คุยกันปกติจับมือคุยกัน
ก็สัมพันธ์ดี
ก็เดิน ครับก็เดินแยกกัน
แต่วันนั้นเนี่ยผมดูถ้าคนสัมพันธ์ดีเวลาเราคุยกันนี้เราแบบไม่ต้องแบบมาดักยึกยึกยักยักทำกล้องอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
มันดูแปลกๆ
มันก็ คงจะไม่มีเสียงกระโชกโฮกฮากอะไรกัน
ไอ้คนที่ถือหัวปีอ่ะผมถามนิดนึง เราเคยเจอบ่อยไหม
เจอทุกครั้ง
เจอทุกครั้ง
แต่ครั้งที่ถือหัวปีเนี่ย ไม่ใช่คนเหมือนไม่ใช่คนที่เราคุ้นเคยแล้ว
อ๋อเหมือนเปลี่ยนไปอีกคนหนึ่งแล้วพฤติกรรมของเขาก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไง
ก็คุยได้ครับว่าคุยกันรู้เรื่อง
อ๋อคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
แต่วันนั้นนี่เหมือนคนละคนเลย
ครับ
อ๋อแล้วที่อย่างฝั่งตรงข้ามเขาบอกว่าอ้าวเราเดินมาวันนั้นแล้วเนี่ยเขาสามารถปกป้องแผ่นดินเขาได้เขาไล่เรากลับไปเราล้มเลิกทุกอย่างอย่างเงี้ย เป็นอย่างที่เขาพูดไหม
ไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่เลย
วันนั้นเนี่ย พอพวกผมขึ้นไปข้างบนได้ ผมก็ เจรจากับ หัวหน้าชุดณจุดนั้นคนนั้นเป็นรองผู้พัน ของผู้พัน371ครับ ก็ คุยกันเจรจา ไม่ต้องคนอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยคุยเรียบร้อยครับ ผมก็จับมือประมาณ
อ่า
สองสามรอบครับจับมือเสร็จปุ๊บผมก็พาแกเดิน ผมจะเดินเส้นนี้ผมพาแกไปดูให้รู้ว่านี่ผมจะไปเส้นนี้จริงๆผมไม่ได้ไปเส้นอื่นให้แกมั่นใจ
อ่า
ครับ ผมก็รอทีมของผมที่อยู่ ข้างหลังมาจนครบ ผมเดินไปข้างหน้าแล้ว ทีมหลังผมก็เริ่มปิดท้ายมาเรื่อยๆ แต่ไอ้ภาพที่เห็นน่ะก็คือเป็นมุมกล้องของ ทหารกัมพูชาที่ถ่ายไว้ซึ่งมันเป็นภาพไล่หลังที่ผมกำลังเดินออกจากฐานไปแล้วก็เหมือนเขากำลังมา
อ๋อ คือมันคุยกันรู้เรื่องคือความหมายคือว่าตอนแรกอ่ะมันก็มีปะกันเจอหน้ากันแล้วก็คุยกันเคลียร์กันรู้เรื่องก็คือผมก็จะไปทางของผมที่ผมเดินทุกวัน
ครับ
นะผมไม่ได้เข้าไปในที่ของคุณ
ครับ
ส่วนคุณก็อย่ามายุ่งกับผม
ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือตกลงกันได้ เราก็คือเดินไปลาดตระเวนของเราต่
ปกติ
อใช่ไหมหรือว่าเรากลับบ้าน
ต่อ เดินต่อครับ
ก็คือเดินต่อ
เดินต่อจนจุดสุดเส้นทางที่ผมเดินประจำนั่นแหละ
ก็คือเราไปยันจบ
ครับ
แต่มันใช้เหลี่ยมจังหวะเอามุมกล้องมาปล่อยใช่ไหมว่า
ใช่
เฮ้ยนี่เดินหันหลังแล้วยอมแพ้แล้วแต่ไม่ใช่ก็คือเราไปทำงานเราต่อจนจบ
ครับ
อ๋อเนี่ยมันก็ ตั้งใจ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ถือว่าตั้งใจมา
ใช่
นะมาเก็บคลิปมาอะไรเราใช่ไหม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้ตั้งตัวเลยใช่ไหมคะพี่ว่าเขาจะถ่ายคลิปเรา
ซึ่ง
จากกล้องเราที่ถ่าย เราก็ถ่ายเหมือนกันนะครับ มันคือบนตั้งขบวนเริ่มเดินแล้วเราก็ไม่ได้ดูข้างหลังด้วย
ค่ะ
แล้วก็ระวังข้างหลังก็เดินไปเลย เราก็ไม่ได้สังเกตว่าเขาจะตั้งกล้องถ่ายยาวไปอีก
อืม
ซึ่งปกติตามปฏิบัติธรรมเนียมนี้เขาไม่ทำกันถูกไหมพี่
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในพื้นที่มันเจอกันบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ยิ่งทำแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ตึงเครียดกันขึ้นไปอีก
ใช่ครับ
แต่เนี่ยคือวันนั้นสิ่งที่น่าชื่นชมคือ เราคุมสติได้ดีเอาผมถามเขายั่วงั้นนะ มีแต่คนบอกว่า ไม่สักทีนึงอะเพราะอะไรอะ
มันต้องมีความอดแล้วครับและทนครับ ทนนะครับคำยั่วยุเพราะว่า ถ้าเราหลงกลในคำยั่วยุของเขา เราจะเป็นฝ่ายผิดพลาดก่อนเป็นคนเริ่ม ซึ่งมันก็ไม่ดี เราต้องอดทนภารกิจมันทำให้เราอดทนก่อนครับ
โคตรเจ๋งเลย คือถ้ายั่วอย่างเงี้ยอ่ะมันเขาอาจจะยั่วก็แค่ยั่ว
ครับ
แต่เขาไม่ทำไม่ลงมือถูกไหมแต่เขาจะยั่วให้เราลงมือทำ
ครับ ใช่ครับ ใช่
อ๋อเป็นฟีลลิ่งนี้
คือถ้าเรามองว่าเจตนาของเขาคือขึ้นมายั่วเราเลยใช่ไหมคะ
เป็นเหมือนเตรียมสร้าง คอนเทนต์ของเขาสักอย่างหนึ่งเพื่อจะไป เตรียมการใน ลง I.O. ของเขานะครับ
อืม
ด้วยครับ
อ๋อคือมาสร้างสถานการณ์เพราะมันผิดปกติเพราะวันนี้เมื่อกี้อย่างที่เขาบอกเมื่อกี้ผมเดินมานะผมถามก่อนว่าวันนี้เจอกันเปล่าได้เดินเขาบอกลาดตระเวนด้วยกันร่วมคือลาดตระเวนร่วมคืออะไรพี่อธิบายก่อนเผื่อคนไม่เข้าใจ
ลาดตระเวนร่วมเป็นการจุดเป็นการลาดตระเวนของทั้งสองฝ่ายในจำนวนที่เท่ากัน ครับซึ่งก็มี ฝั่งของเราแล้วก็ฝั่งของกัมพูชา
เดินด้วยกัน
เดินด้วยกันจากจุดเริ่มต้นยันจุดสุดท้ายแล้วก็เดินกลับมาจากจุดสุดท้ายมาจุดเริ่มต้น แล้วก็แยกกันครับ
อ๋อก็คือวันนี้ได้เจอหน้ากันมาแล้ว
เจอแล้วครับ
แต่ไม่มีปัญหา
แต่ก็ไม่ได้เจอครบทุกคนในเหตุการณ์วันนั้นเพราะว่ามันมาแค่จำนวนหนึ่ง
แต่คนที่ถือกล้องมาแต่ไม่มีปัญหาอะไร
ก็มาครับ ครับไม่มีครับ
มันแปลกกับวันนั้นเลย
คนละมุมครับ
เห็นไหม
แล้วลุงที่ถือหัวปลีขึ้นมานี่เจอไหมคะวันนี้
ไม่เห็นครับวันนี้แกไม่ได้มา
อืม อ๋อ
อ๋อไม่มาเอาผมถามอีกคนนึงเขาตั้งคำถามในโซเชียลนะเฮ้ยแล้วฝั่งเราไม่พร้อมเหรอเราไม่มีหัวปีอะไรนั่นมันถือโยกไปโยกมาถือสองอัน จะทับตัวเองอยู่แล้วอะ เราไม่มีเหรอวันนั้นเรามีของไหมพี่
มีครบมีพร้อม
มี
แต่ณวันนั้นเนี่ยผมสั่งลูกน้องว่า ถ้าขึ้นไปถึงแล้ว ให้อาวุธสนับสนุนก็คือตัวนี้อาวุธสนับสนุนแต่ชุดหนึ่งเข้าที่กำบังวางที่กำบังเพื่อวางป้องกันให้กับผมที่เป็น คนรอเจรจากลุ่มหนึ่งเนี่ยที่รอเจรจาประมาณ2
อ๋อ
หรือ 3 คนที่พูดภาษากับเขาเนี่ยเจรจา ให้มันลงตัวแล้วก็ถ้าปลอดภัยเขาก็ค่อยถอนตัวเดินต่อไปแบบนี้ครับ
อ๋อ
มันเลยไม่ได้เห็นมายืนโม้กัน
อืม
คือไออย่างถ้าอย่างไอหัวปีนี่มันถือนะแต่มันอยู่กัน10 คนอย่างเงี้ยถ้าเวลามันใช้งานเนี่ยมัน10 คนมันตัวเองก็โดนแต่อันนี้คือ เขามีพวกของเราเนี่ยวางแผนไว้ดีก็คืออยู่ห่างๆมอง ใช่ไหมถ้าไม่รู้เรื่องก็ว่ากันถูกไหมอันนี้ผมพูดถูกไหมแต่มี
ครับ มีครับ
แล้วปกติลาดตระเวนคือเราก็มี
มีครับ แต่ลาดตระเวนแบบมีอาวุธครบเนี่ยเรามีเตรียมไว้แล้วครบ
อืม
คนบางทีเอาผมถามนิดนึงนะคนก็มองว่า เฮ้ยเราพร้อมเราสู้เขาไหวหรือเปล่าเรากลัวเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีคนก็ถามเงี้ยในความรู้สึกของพี่อ่ะเป็นไงอยากบอกอะไรคนพวกนี้มั้ง
สู้ไหวครับ
พร้อมไหมผมถามจริง
กองทัพเราพร้อมครับ กำลังพลเราก็พร้อมครับ
หัวใจนี่
หัวใจก็สุดเต็มร้อยเกินร้อยอีกครับ
คือทุกวันนี้ก็คือทหารอาชีพรอคำสั่ง
ครับ
ไหม
น่าภูมิใจมากครับพี่
ไงเอาหัวปีไหม
เดี๋ยวบอก <laughs> ให้หนูเอาไปแกงกิน
<laughs> หลุด
<laughs> ถือขึ้นไปได้ไหมคะ <laughs> ได้ไหมพี่
อันนี้หัวปี
นี่ ต้องแบกไหมคะเนี่ย
อันนี้มันต้องแบกหรอกอันนี้ถือจะไปแกงเอา ถ้าคนทางบ้านดูอยู่ ในมุมของพวกพี่อ่ะ พี่อยากฝากบอกอะไรพวกเขามั้ง
ก็ อยากให้พี่น้อง ประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ ให้มีความมั่นใจครับกับทหารของประชาชนอยู่แล้วครับ เป็น ทหารที่ทำเพื่อประชาชนแล้วก็ทำเพื่อประเทศชาติครับจะไม่มีวันที่จะหันหลังให้ครับข้าศึก ครับ
เต็มที่
ครับเต็มที่ครับ
เมื่อกี้เจอแฟนพี่บอกว่าตัวพี่เองก็ไม่สบาย
อ๋อก็ กินยามาสักพักนึงครับอาการดีขึ้นแล้วครับ
ไม่กลับบ้านมากี่เดือนแล้ว
ประมาณ 5-6 เดือน
5-6 เดือน ไม่คิดถึงลูกอ่ะ
ก็เนี่ยครับเขาก็ผมไม่ได้กลับแกก็มาหา
ภรรยามาหา
ครับ
ลูกมาหาที่นี่แล้วทุกคนนะข้างหลังเหมือนกัน
ครับ ทุกคนก็ มีโอกาสได้กลับก็กลับมันถ้าไม่ได้ก็มีมาเยี่ยมที่นี่ได้ครับเหมือนกัน
ทุกคนมาเยี่ยมครอบครัวมาเยี่ยม
ครับ
โหโคตรเสียสละเลยนะ วันนี้ผมก็ไม่ได้กลับบ้านมาสักพักแล้วลูกมาเยี่ยมผมยังดีใจเลยที่นี่ก็เหมือนกัน
6 เดือน
พวกพี่เสียสละมากนะ6 เดือนไม่ได้กลับบ้าน
ครับ
โคตรสุดยอดเลย นะ
เราให้กำลังใจกันยังไงคะพี่กับลูกน้องเราเองเนี้ยค่ะ
ก็ พูดให้กำลังใจว่า ไม่ ให้เขามีโอกาสเวลาในการ ติดต่อโทรศัพท์ กับวิดีโอคอลหาครอบครัว หรือมีปัญหาอะไรในครอบครัวก็อาจจะ support บางเรื่องบางอย่างได้อย่างเงี้ยครับ เพื่อจะให้เขาก็ยังทำงานกับเราได้โดยที่ไม่ต้องมีภาวะพะวงกับปัญหาส่วนตัวกับหรือครอบครัวที่อยู่ เบื้องหลังของเขา
โคตรเสียสละเลยนะ
ครับ
เสียสละจริงนะถึง ได้เงินแต่มาอยู่ที่นี่มันก็ไม่เจอบ้านเจอคนในครอบครัวนะ เอางี้เรา ให้ขวัญกำลังใจเราก่อนดีกว่า ไปไอ้นี่เราอยู่ไหนวะไปเอามาดิ เดี๋ยวผมมาให้ผมงี้ผมเห็นในฝั่งนู้นเนี่ยมันแค่ยึกยักเสร็จแล้วมันได้ตั้ง15 บาท
วันนี้จะมาให้เท่าไหร่คะพี่กัน
เฮ้ยเราน้อยหน้าไม่ได้หรอกเราต้อง17เฮ้ยไม่ใช่เกินไปนะมัน ให้15 บาทนี่มันหยามนะผมบอกให้ทำงานแค่นี้ให้15 บาท
ที่นี่มีกาแฟกินไหมคะ
มีกาแฟไหม
กาแฟ ก็เป็นกาแฟซองครับ
กาแฟซอง
ครับ
โอ้นั่นเขาได้กาแฟตั้งถุงนึงนะ ดีใจแย่เลยนะได้กาแฟถุงนึงตาค้างเลยแต่ผมว่าไม่ใช่หรอกอันนั้นมัน เหมาะรวงข้าวมากกว่า เหมือนค้างรวงข้าวมาอันนั้นอะนะ เดี๋ยวผมนี้คืออย่างแรกก็คือพอทราบข่าวแหละก็คุยกับทางท่านผู้การ
ครับ
นะแล้วก็เห็นว่า โอเคเราก็มีอะไร support ได้ผมก็อยากทำให้เต็มที่ถ้ามีอะไรถ้าพี่ขาดอะไรบอกก็อย่างแรกอันนี้คือกล้องอันนี้ได้ใช้ไหมถ้าอย่างเงี้ย
เพิ่งได้รับมาเมื่อวานครับ
ได้ใช้ไหม
ยังไม่ได้ใช้ครับแต่จะได้ใช้แน่นอนครับ
โอเค จะได้ใช้ เนี่ยเดี๋ยวรอดูซิงเกิลนะปกติเขากลัวต้นกล้วยไหม ต้นกล้วยอ่ะ วันหลังลาดตระเวนพี่แบกต้นกล้วยไปด้วยได้ไหม ได้ไหมทำคลิปกันยังเนี่ยที่เนี่ย
ยังครับ
ยังไม่ทำคลิปโดดร่มใช่ไหม
ยังครับยัง
เดี๋ยวรอดูนะ อะไรที่กระโดดร่มอ่ะ standby อ่ะแล้วก็ดึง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 กันอ่ะผมรอดู แล้วก็ลาดตระเวนติดต้นกล้วยไปหน่อยเผื่อเขาอาจจะแหยงไง
ไม่พกปืนเลยใช่ไหมคะพี่ต้องพกปืนด้วย
เขาเหมือนเขาแหยงต้นกล้วยมากกว่า นะ แต่ก็ดีนี้เดี๋ยวกล้องอ่ะเดี๋ยวผมเอามาให้เวลาเดินทีชุดหนึ่ง ตาม10 กว่าใช่ไหมพี่
ครับ
ก็เดี๋ยวผมเอากล้องมาให้ตามที่ท่านผู้การแกแจ้ง
ครับ
ก็เอามาเพิ่มอันนี้ชุดหนึ่งเอาไปก่อนเดี๋ยวเผื่อได้เห็นซิงเกิลชนต้นกล้วย
ครับ
กับ วอซิมใช่ไหม อันนี้คือเป็น วอซิม
ครับ
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ อันนี้เอาของต้องใช้ จัดการให้ นี่ นี่โถเอ้ยโถนี่ เฮ้ย ฮะ อาชิบหายทำไมของกูเป็นอย่างเงี้ยนี่มาดูดิ
เดี๋ยวขอดูทำไมของพี่กันได้แบบอย่างนี้
เฮ้ย แล้วมันเอาไปล้อแย่เลยเนี่ยของเราเนี่ย อันนี้ของผมไม่เกี่ยวของอื่นนะเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาไปบิดเบือนกันนะไอ้ฝั่งนู้นน่ะอันนี้ของกูนะ เห็นมันชอบเอาแบงค์20เราไปเล่นไงมันไม่กล้าเล่นแบงค์พันใช่ไหม อันนี้ของผมนี่ เอามาของทุกคน อันนี้เป็นของผมเพื่อนๆแล้วก็ FC นะพี่ทุกคนอันนี้คือผมมาอยากให้กำลังใจ ทุกคนนะผมถาม ผู้ใหญ่แล้วบอกว่าเป็นขวัญกำลังใจที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยตัวเองผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้ใช้หรอกแต่ลูกเมียที่บ้านครอบครัวได้ใช้แน่ นะครับเอามาอันนี้มันคนละสองนะ
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวหนูเก็บอันนี้ก่อน สองพวงนี่ไง
โอเค สองอนุญาตนะพี่นะจะถ่ายรูปด้วยกันนะ โทษนะ เอาละนี่ มันไม่ยืนยันนะไม่ใช่15 บาทนะ อย่าลิ15 บาทนะนี่ประเทศไทยไม่ได้หยองแหยงอย่างนั้นนะ มาขออนุญาตทุกคนครับ มาเลยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกัน มา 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 สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้ ไป มา สู้ๆนะ มา ลุย มาเลย สู้ๆนะขอบคุณมาก มา วันนี้ถือหัวปีแน่เลยเนี่ยคนเนี้ย มาสู้ๆนะขอบคุณมาก มา ลุย ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ดูแลประเทศชาติขอบคุณมาก นี่ไง สู้ๆขอบคุณมากขอบคุณมาก มา ขอบคุณนะ ไปเอาขาดใครอ่ะ ขาดใครไหม
เดี๋ยวใครว่ามา
ครบไหม1 2 3 4 5 6
คนหนึ่ง
อ๋ออ่ะ
น้องหนึ่งผมทำงานอยู่ครับ
ผมฝากควบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแทนทุกคนนะพี่นะขอบคุณมากๆนะผมชื่นชมนะ วันนั้นขอบคุณที่มีสติ แล้วก็เหนือชั้นกว่า นะผมเชื่อทุกคนหัวใจเกินร้อยอยู่แล้วล่ะ นะก็ วันนี้มาเห็นได้ยิ่งเจอแฟนด้วยเห็นความเสียสละทุกคนหลายคนไม่ได้กลับบ้าน เดินไกลเจอคนยั่วยุ เป็นผมในสติแตกไปแล้ว นะแต่ทุกคนทำได้ดีจริงๆนะก็ขอชื่นชมผมมาอันนี้เป็นขวัญกำลังใจที่ FC นะเพื่อนๆแล้วก็ตัวผมเองที่อยากจะให้นะให้ไม่ได้หวังอะไรเลยแค่อยากจะให้เป็นกำลังใจนะวันนี้คนที่ยั่วยุ ได้กาแฟถุงหนึ่งกับเงิน15 บาทแต่คนที่มีสติคือคนที่ชนะ นะได้มากกว่าเยอะนะครับนะอย่างน้อยวันนี้นะผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนที่ได้เห็นนะเขาภาคภูมิใจกับทุกๆคนแน่นอน นะครับผมก็ภูมิใจ นะขอบคุณที่ดูแลประเทศชาติเดี๋ยวถ่ายรูปกันขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาทางไหนดีอันนี้ไปที่ระลึกนี้ก็ได้มา คนมาเชิญครับ มา
ใส่ยี่ใส่หัวตะ
นี่มันตัวหัวพี่ต้องถือ
ใส่หัว
เหรอ อ๋อ เออไม่มีต้นนะเอาต้นมาประกอบร่างหน่อยนะ ได้ไหมย้อนไหม
ได้ครับได้ครับ พี่ครับขออนุญาตกดอาวุธนิดนึงครับพี่
เจ็ดมาเขาให้
เจ็ดเข้ามาเจ็ดเข้ามาเจ็ดเข้ามาเดี๋ยว
ไทยนะ
ให้
มาเดี๋ยวให้ถ่ายให้มาไปด้วยกันมา
เดี๋ยวเข้ามาครับเดี๋ยวเข้ามา
ฟังไทยไปนะ
ยืนซ้อนข้างหลังยืนซ้อนกันแล้วก็ใกล้กันนิดนึงครับยืนซ้อนหลังคุณกันกับผมฝั่งนี้ก็ได้พี่
ได้ไหมเห็นชัดไหมหรือขึ้นยืนข้างหลังชัดกว่า
ตรงนี้ได้ครับ
เอาตรงนี้นะโอเค
ไอ้น้อง
เอามาเจ้าทินมาอันนี้เราตะเวนด้วยไหมเนี่ยคนเนี้ย จะไปด้วยอ่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยครับ ขอฮึ่งเหิมหน่อยได้ไหมครับ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
แจก